สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ศูนย์จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถไถรถเกี่ยวหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ สามารถทักทายสอบถามมาได้นะครับ ที่นี่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวนโรตารี่ยกล่องขุดมันนะครับ ขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถผ่อนดาวน์ได้นะครับ ว่าแต่พี่น้องเรามีใบสมุดเขียวสมุดเกษตรกรนะครับ ส่วนรถไถเรานะครับ รถไถรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ ส่วนค่ายยันม่านะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ยันม่าก็จะมีรถไถรถเกี่ยวที่ผ่อนที่ดาวได้นะครับ เฉพาะยันม่าเท่านั้นนะครับที่ผ่อนที่ดาวได้นะครับอ่ะมาดูรถไถตั้งแต่คันแรกครับ เป็นยันม่า เค อี ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ แรงม้าคันนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ เค อาร์ ที หนึ่งแสนกับห้าพัน บาทครับ บี ยี่สิบเจ็ด นะครับคูโบต้า บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ คูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ ครับ ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามสิบสี่ แรงก็มีครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สามสิบหก แรงสวยๆนะครับ ตัวนี้เช็คพร้อมใช้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ หรือว่าจะเป็น สามสิบหก เอส พี นะครับ นี่เป็นเกียร์คอ รุ่นนี้เป็นเกียร์คอสภาพสวยนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่ะ สามแสนเก้าพัน ครับ ส่วนอีกหนึ่งคันยันม่านะครับ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางตัดหญ้า คูโบต้า แอล สี่สิบ เอส พี ครับ คันนี้จะอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งคันนี้ชุดใบดันดินใหม่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งครับ สี่สิบ เอส พี นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ คูโบต้า สี่สิบ ช้างศึก สามแสนหกหมื่นห้าพัน ยังอยู่ครับ แอล สี่สิบห้า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้มีหน้ากากมีท่อซิ่งสวยๆเลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ตัวนี้เป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท แอล ห้าสองสองแปด นะครับ แต่ที่จริงเป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ เรามาเช็คใส่ body เป็น ห้าสองสองแปด แล้วก็เปลี่ยนเป็นยางใหม่สี่เส้นได้หางใหม่นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ เช็คเก็บงานใหม่ยางใหม่สี่เส้นครับ ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ แอล ห้าสองสองแปด นะครับ แต่ข้างในเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ก็เช็คเก็บงานใหม่นะครับ มีท่อซิ่ง มีเสาค้ำนะครับ มีหน้ากากใส่ให้เรียบร้อยพร้อมกับหางใหม่นะ คันนี้เอาไปที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับยังอยู่สองคันนะครับผมจัดโปรนะครับคันหนึ่งอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่น คันหนึ่งอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่น นะครับจะไม่มีหางนะครับสำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ห้าพัน ครับสวยๆนะครับเช็คสภาพใหม่ สามแสนหนึ่งหมื่น ครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที ครับเจ็ดสิบสองแรงม้านะครับคันนี้เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่น บาทครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับแปดสิบห้าแรงม้า ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับตัวนี้ปีห้าหกเนาะมาดูที่เครื่องอัดฟางกันบ้างนะครับเครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับสภาพเครื่องเหมือนเครื่องใหม่เลยครับลูกค้านะครับตัวนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ส่วนรุ่น เอช บี หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ มาดูรถเกี่ยวครับพวกหางตัดหญ้านะครับหางตัดหญ้าก็ขนาดหนึ่งเมตรก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับส่วนเมตรยี่สิบก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็เมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับหางตัดหญ้านาซาผ่อนได้ดาวได้นะครับมาดูรถเกี่ยวกันบ้างนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกสิบ พัทนะครับ ดี ซี หกสิบ พัทนะครับรถสวยมากครับอ่าสภาพ สองพัน กว่าชั่วโมงการทำงานครับอ่ามีเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะตัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับมีเล่มทะเบียนแต่ไม่มีเอกสารชุดโอนครับ รถตักครับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้เอาไปที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับเอาไปที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับสวยๆเลย นะครับมาดู คูโบต้า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม บวกพัทนะครับอ่ะ คันนี้นะครับรถปีห้าหกนะครับสวยๆเลยมีเกลียวดันแล้วนะครับใครอยากได้ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับผมรวมเช็คให้นะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับถ้ายังไม่มีใครจองก็จะเก็บไว้เกี่ยวนะครับคันนี้ที่จริงว่าจะเอาไว้เกี่ยวตัวเองนะครับรถรถสวยนะครับตัวนี้มีเกลียวดันมีปากคอเลตเรียบร้อยนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับรถปีหกสิบนะครับคันนี้นะ สวยๆเหมือนกันครับอีกหนึ่งคันคันนี้เอาไปที่ ถ้ารวมเช็คเก็บงานจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น ครับถ้าเดิมๆตามสภาพเอาไปที่ สามแสนหกหมื่น เนาะ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับรถเกี่ยวยันม่านะครับสามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับตัวนี้เป็นยันม่า วาย เอช เจ็ดร้อย รถสามปีครับเก้าร้อยกว่าชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะครับคันนี้เอาไปที่ราคา ตัดสด ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับแต่ว่าถ้าผ่อนดาวตัวนี้วางดาวที่ สองแสนสองหมื่น ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับส่งงวดย่อยเดือนละ สามพัน นะครับส่งงวดย่อยเดือนละ สามพัน ส่งนานสูงสุดได้นานถึงสามปีนะครับอ่ะมาดูรถไถด้านหลังนะครับตัวนี้คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับสี่สิบห้าแรงม้าตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เตรียมส่งวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สี่นะครับแล้วก็ สี่เจ็ด เอส พี ครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แอล สองแปดศูนย์แปด ครับสวยๆนะครับยี่สิบแปดแรงม้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ แอล สามหกศูนย์แปด สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับตัวนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แอล ห้าสิบ เอส พี ครับ ห้าสิบ แรงม้าตัว Special ตัวนี้รถปี หกห้า นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมง คันนี้เฮียณัฐให้ราคาพิเศษเพื่อนๆเลยนะครับ เอาไปที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็ แอล สี่สิบ ครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ คูโบต้า บี สองหนึ่ง สภาพ สามร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ไปซื้อรถใหม่เนี่ย คันนี้ผมบอกเลยว่ารถใหม่ขายที่ราคา สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ว่าไม่ได้โรตารี่นะตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ ตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมกับโรตารี่ แปดสิบ เซนนะครับ รุ่นนี้ฐานความกว้างล้อหลังที่ แปดสิบ เซนนะครับ ใครที่อยากได้พวกร่องเล็กๆนะตัวนี้เลยนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นยันม่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง อาร์ ตัวนี้มีโปรช่วยดาวนะ วางดาวอยู่ที่แสนห้าไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ผมช่วยดาว หนึ่งหมื่น นะครับ เท่ากับว่าลูกค้าวางดาวที่แสนสี่ส่งงวดที่ปีละ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่ง เจ็ด ปีนะครับ ตัวนี้ส่งได้นานสูงสุด เจ็ด ปีครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลัง หรือว่าจะเป็นโซลิดห้าสิบ แรงม้าครับ สองคันนี้รถปี หกเจ็ด รถปีเดียวทั้งคู่นะครับ โซลิดห้าร้อย กว่าชั่วโมงการทำงานครับ สวยๆ เช่นกันนะคันนี้นะครับ สวยๆ เช่นกันนะครับ โซลิดห้าสิบ แรงม้า คันนี้วางดาว แสนสี่หมื่นห้าพัน โปรช่วยดาวผมให้อีก หนึ่งหมื่น นะครับ ก็จะวางดาวที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนคันนี้ครับรถตัก ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถอดชุดตักออกนะครับ ก็จะมีวางดาวแค่ประมาณ แปดหมื่น นิดๆเท่านั้น นะครับ
Battery level is low.
แปดหมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
นะครับสอบถามเรื่องดาวกันได้นะครับ หรือว่าพวกอุปกรณ์โรตารี่นะ
Low battery, return to home promptly.
ครับโรตารี่ผานพรวนยกล่องขุดมันพวกนี้สามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องปลูกอ้อยนะครับ เครื่องปลูกอ้อยตรงนี้นะครับ ก็สามารถผ่อนดาวได้เช่นกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรถกันอีกนะครับ ตัวยันมาห้าสิบเอ็ดแรงม้า ตัวนี้ก็รอส่งครับ รถเกี่ยวเจ็ดสิบคันนี้ก็ลูกค้าจองแล้วนะครับ ออกผ่านธกสก็เตรียมรอเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับรอรอเช็คอีกนิดหน่อยนะครับอ่ะมาดูรถเกี่ยวด้านหลังมีคันไหนอยู่บ้างนะครับ มีคันนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมรวมเช็คให้ก็ถ้าเอาสเต็ปเต็มร้อยก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เนาะ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า อยู่ด้านในนะครับ มาดู ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า มีสองคันนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า จะมีสองคัน คันนี้ปีหกสามเนาะ ปีหกสาม ประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมง คันนี้จะอยู่ที่ ราคา หกแสน หกแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ มาดู ดี ซี หนึ่งร้อยห้า อีกหนึ่งคันครับ นี่กำลังล้าง คันนี้สวยมากนะครับ รถเพิ่งเข้ามา ดี ซี หนึ่งร้อยห้า คันนี้ นี่ครับกำลังล้างกำลังทำความสะอาดครับ ตัวนี้ รถปีห้าเก้าครับ คันนี้เอาไปที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ทีมช่างเราก็กำลังเก็บงานนะครับนี่ อิซากินะครับ อิซากิ อิซากิ อ่า ห้าสิบสี่แรงม้าครับ อิซากิ ห้าสิบสี่แรงม้า อ่า ใครสนใจอิซากิ ห้าสิบสี่แรงม้าคันนี้ ก็กำลังเช็คเก็บงานให้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่สาม